เพจลูกยางโลกขึ้นรูปวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเป็นภาพหน้าปกแต่งานนี้โป๊ะไม่ไหว หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดยอดพลิกแซงชนะทีมชาติตุรกีอันดับ ห้า ของโลก สามถึงสอง เซตด้วยสกอร์ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า และ สิบห้าถึงสิบสาม ในการประเดิมสนามนัดแรกกลุ่ม บี ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอล Women World Championship สองพันยี่สิบสอง ที่สนามเจเรโดมเมืองอาเนมประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา หลังการแข่งขันบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีตัวตบหัวเสาที่ทำคะแนนสูงถึง สามสิบสาม คะแนนในเกมดังกล่าวเผยว่ารู้สึกดีใจมากที่เก็บชัยชนะได้เราซ้อมกันหนักและแข่งมาทั้งปีเพื่อวันนี้พอเรามาแข่งและสามารถทำมันออกมาได้ดีก็ดีใจจนพูดไม่ออกส่วนการพบกับโปแลนด์ในนัดหน้าได้เห็นเขาเล่นแล้วก็ประมาทเขาไม่ได้คองอต้องเล่นตามสไตล์ทีมเราเล่นตามเกมของเราทำให้ดีที่สุดวันนี้ได้กำลังใจมาเยอะเลยไม่คิดว่าคนไทยในเนเธอร์แลนด์จะเยอะขนาดนี้ขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์และแฟนๆทางบ้านด้วย ล่าสุดเพจลูกยางโลกอย่างวอลเลย์บอลเวิลด์ได้ยอมเปลี่ยนภาพหน้าปกแล้วซึ่งได้นำภาพแห่งความดีใจของวอลเลย์บอลสาวไทยหลังจากที่ตบสาวไทยสามารถเอาชนะตุรกีไปได้ สามถึงสอง เซตเก็บชัยชนะประเดิมศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้อย่างสวยงามดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมวอลเลย์บอลไทยวันนี้ทว่าล่าสุดชาวเน็ตได้ไปเจอเพจหนึ่งเพจในโลกออนไลน์ซึ่งเป็นเพจที่ระบุว่าเป็นวอลเลย์บอลเวิลด์แต่ดูเหมือนว่าภาษาที่ใช้จะไม่ใช้ภาษาสากลอย่างภาษาอังกฤษหากแต่เป็นภาษาเวียดนามงานนี้ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยยอถึงกับนำมาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวเนื่องจากก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันดีว่าสื่อเวียดนามไม่เห็นด้วยที่เพจหลักใช้ภาพสาวไทยเป็นหน้าปกเพจ Facebook โดยเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ดังกล่าวซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพจปลอมที่ทางฝั่งแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามสร้างขึ้นมาหรือไม่ก็ตัดต่อขึ้นมาซึ่งก็ไม่ทราบความตั้งใจที่แท้จริงของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามแต่นั่นก็สอดคล้องกับที่เวียดนามมักจะไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับการที่เพจหลักของจริงใช้ภาพหน้าปกเป็นสาวไทย อย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลว่าสาเหตุที่วอลเลย์บอลเวิลด์เพจจึงใช้ภาพสาวไทยเป็นภาพหน้าปกนั้นก็เพื่อจะให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาทั่วโลกเนื่องจากสาวไทยเป็นอีกหนึ่งทีมจากเอเชียที่มีรูปร่างไม่ใหญ่แถมส่วนสูงส่วนมากก็เป็นรองนักกีฬาทางฝั่งยุโรปแต่สิ่งหนึ่งที่ได้ใจเพจลูกยางโลกก็คือรอยยิ้มที่ไม่เคยหายไปจากใบหน้าของพวกเธอเลยแม้ว่าเกมจะกดดันมากแค่ไหน อีกทั้งยังสนุกในทุกๆเกมแม้ว่าจะเป็นรอง ขอบคุณกรันซ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และวอลเลย์บอล เวิลด์